สอนถ่ายคลิปวิดีโอลงบน TikTok ให้ยาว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 เกิน สิบ นาที ใครที่อยากถ่ายคลิปยาวๆ ลงคลิปยาวๆนะครับ จะเห็นว่าเวลาที่เราถ่ายคลิปไปเนี่ย มันเต็มแค่ สิบ นาทีนี่คือสูงสุดแล้ว แต่ครูหนึ่งจะพาพวกเราให้ถ่ายยาวเกินกว่า สิบ นาที ไป เราไปดูขั้นตอนและวิธีการถ่ายคลิปแบบยาวๆบน TikTok กันดีกว่า ไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นครูหนึ่งขอคนละหนึ่งแชร์ก่อนเลยครับ ใครแชร์แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วครูหนึ่งทราบด้วยนะครับ เรามาร่วมด้วยช่วยกันในการแบ่งปันสิ่งดีๆแบบนี้ไปด้วยกัน เมื่อแชร์เรียบร้อยแล้ว เราไปดูขั้นตอนและวิธีการถ่ายคลิปวิดีโอให้ยาวยาวยาวเกินกว่าที่เขากำหนดไว้ ไปดูกันเลยครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่หน้าจอก่อนนะครับ เดี๋ยวครูหนึ่งจะปูพื้นให้พวกเราด้วยอ่ะกดเวลาปกติท่านผู้ชมจะจะถ่ายคลิปวิดีโอนะท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมกดบวกใช่ไหมครับ กดบวกแล้วเนี่ยถ้าท่านผู้ชมต้องการถ่ายภาพอย่างเดียวท่านผู้ชมกดรูปภาพใช่ไหมถ้าท่านผู้ชมต้องการถ่ายเป็นวิดีโอเนี่ยมันก็จะมีให้เลือก สิบห้า หกสิบนะท่านผู้ชมเลื่อนไปเรื่อยๆนะแล้วก็สิบเนี่ยมันได้สุดแค่นี้ครับสุดแค่นี้ปุ๊บถ้าท่านผู้ชมถ่ายไปปุ๊บเนี่ยเผอิญเนื้อหาท่านผู้ชมมันเกินสิบนาทีนะครับท่านผู้ชมมาดูตรงนี้พอดีคุณหนึ่งกำลังถ่ายงานให้กับท่านผู้ชมอยู่พอดีเลยแล้วมันเต็มท่านผู้ชมเห็นไหมสิบนาทีเนี่ยมันเต็มแล้วเต็มหลอดแล้วครับทำยังไงนะครับวิธีแก้ครับท่านผู้ชมถ่ายต่อไปไม่ได้แล้วครับเพราะว่ามัน เก้าจุดสี่ศูนย์ ไม่พอแน่นอนนะครับวิธีแก้ท่านผู้ชมกดเครื่องหมายถูกก่อนครับ
สอนการใช้งานหูฟังแปลภาษาที่ครูหนึ่งเคยแนะ
แล้วท่านผู้ชมมากดตรงนี้ กดตรงนี้เหมือนกับเราเข้าไปตัดต่อคลิปอะครับแล้วท่านผู้ชมเลื่อนไปท้ายสุดเลยครับ ท่านผู้ชมจะได้ต่ออีกสิบอีกสองรอบก็คือประมาณสักสามสิบนะครับซึ่งอนาคตเนี่ยเขาอาจจะมีสูงกว่านั้นเราก็สามารถกดต่อได้นะครับท่านผู้ชมมากดบวกตัวนี้เลยครับ แล้วท่านผู้ชมมาเลือกกล้อง นะครับแล้วท่านผู้ชมก็เลื่อนเลื่อนตัวนี้ครับมันสิบห้านะหกสิบ สิบนาทีเห็นไหมท่านผู้ชมได้ต่ออีกสิบนาทีแล้วครับเท่าที่คุณถึงทำมาก็คือต่ออีกสองรอบก็ประมาณสามสิบนาทีนะครับทั้งหมดนะรวมทั้งหมดสามสิบนาทีนี่ครับใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์พิมพ์คำว่ามีประโยชน์คนหนึ่งด้วยนะครับอย่าลืมแชร์ไปบอกเพื่อนกันด้วยนะท่านผู้ชมนะเพราะว่าเคล็ดลับดีๆแบบเนี้ยมีบางท่านเนี่ยเขาไม่รู้ประสบการณ์ตรงเลยแล้วก็เอามามอบให้ท่านผู้ชมครับอย่าลืมแชร์แบ่งปันไปบอกเพื่อนๆกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับครูหนึ่งสอนดี